สวัสดีค่ะ วันนี้น้องฟ้าใสพาทัวร์แนวกินอีกแล้วนะคะ นี่เรามาเจอใคร
สวัสดีครับ
อัน พ่อคนใต้สายอีสานหรือว่าพ่อเบา ไอ้น้องส่งมาจนได้เอา
พ่อคนใต้มาครับ
เว้ย ลืม และสิว่าหนูสู้ฟังขึ้นเข้าดาวมันบ่บัดที่นี่แล้วก็เลยรับงานนั่นร้องเพลงมาค่ะ ร้องเพลงแต่ว่าเป็นนั่นอิเล็กโทน
อ่า
ร้องน้ำพื้นนี่ล่ะ
ถ้ากินเลี้ยงปีใหม่เพิ่น
อืมเอาละ
เออได้คลิปเออได้ติบักหลาย
รับไอ้ถ้ารับจังสี่ไอ้ คิดเขาเขาเขาคิดจังไหนครับ
บ่ค่ะนี่หนูรับเองแต่หนูต้องทักไปขออนุญาตพ่อโจก่อน
อ๋อทักขอบอสก่อน
แม่น
นี้ ก็ละ
โมเมนต์แบบว่าเฮาสิบ่ข้ามหน้าข้ามตาเพิ่นจังซี่นะคะเฮาอยู่สังกัดเพิ่นเฮาก็ต้อง
แมน แมนแล้ว
มาลาดีกว่า
ครับเอาอย่างก็เอา
อันนี้ก็มาล่าเด้ล่ะ
ได้ อย่างนะ ดีก็ปล่อยเวลาว่างไป
เพิ่นนั่นเอาอันบนตีมาวาง
ครับ
อยู่ขี้ดิน
รับรับรับจักบาทจังสันเนี่ย
ยี่สิบบาท
อีอย่างนี้สิบาท
<laughs>
รับงาน
เออโอเค
เอาถ้าถ้าสมมติว่าพี่เอจังรับงานพี่เอหนูไปฟรี แต่ว่า
งานอย่างไอ้
งานแต่ง
อะฮะ
งานแต่งพี่เอก็ได้ สวัสดีบ่ได้แต่ง
บ่ได้แต่งดอกสัตว์สัตว์นี่บ่ได้จ้างดอก เดี๋ยวอันมีงานบริษัทเดี๋ยวสิจ้างไปดอก
โอเคค่ะ
พี่เอกินอะไรจ๊ะ
ไม่กินจ้ะอัน
ไม่ต่อนะ
เอ้ยอาจจะพอรุ่นหรอวะว่าต่างแน่แล้ว
มันอันนี้เนี่ยมันยำแล้วมันเป็นเมือก คือมาก ขอเสียบแล้วแต่พวกมักเนาะ
นี่ยังนี่เอ็นยังนี่ หมูป่ะค่ะ
เอ็นหมูครับ
สิกินเป็นนาลาเต็ง
อืม
พอแล้วค่ะ
เอเอแล้วอย่าง
พี่เอาสามอัน
จักบาทครับผม
หนึ่งร้อยครับ
อืมอืม
แลกเงินมาให้หมอลำโดยเฉพาะเด้อ
อืมเหลือเงินไหมหมดแล้วมาจะพอ
อย่าว่าให้หมอลำถอให้น้องก็ว่าให้น้อง ให้น้องฟ้าใสวางสิ แม่เราขอตังค์ก่อน
เอาเอาเอาอย่างนี้วะหนู
บ่คันได้ละแจง เรามีตังค์อยู่
แกงเซอร์
เรามีตังค์อยู่
เอานั่น
แต่ว่าขอยืมตังค์แม่เพราะว่าเรามาติ
<laughs> ซื้อน้ำ
เอา ตกใจคนเรียกข้างหลัง ถ้าเธอบ่าน้อยนะคะ
อ๋อซอกก๋วยเตี๋ยวนอนดอกเก็บคอไปเก็บคอแหม
เอามันเหลือเสื้ออีหลีเนาะเฮาส่งจนมาได้เอา
อะไรนะ
พอเบา
มาเพิ่นบอกว่าเพิ่นไหนขอโลอ้ายแล้วว่าส่งโลมาให้หน่อย อยากดูหมอลำแกออกมาเลย
ป๋าจากกรุงเทพทุกคน
บ่ไกลดอกโคราชจากกรุงเทพมาบ่ซ้ำเฮามาบ่
ดูหาสี่หาหาหาชั่วโมงแต่เราขับรถบ่บ่บ่ถึงดอก
บ่บ่ถึงจักร้อยโลนะ
โอ้ยเราขับรถป๊าด
เราขับเขาเดียวเราขับเขาเดียว
ฮู้บ่มื้อนั้นเนาะ
นี่ออกบ้านมาอั่น
หลายๆคน
เรียกว่าบ่ายโมงฮอดห้าโมง
งานอิหยังบ้านพ่อกะชัยน่ะไปที่ได้ไปพักห้องนำกันหลายคนเลย
อ่า
ทั้งแม่แก้มแม่หยังบัดทีนี้อั่น
งานขึ้นบ้านใหม่
ลูกหิวข้าวเนาะไปซื้อมาม่าเนาะพ่อโค้งโค้งพ่อโค้งอีดอึมพ่อไม่เห็นลูกว่าซั่นโอ้ยบ่กล้าขึ้นรถนำเราจักเทื่อย่าหลาย
เราขับรถแบบนั้นแหละ
มื้อคืนซ่านเหล้าเด้อจ้า เอ้า อันนี้บ่แม่นขาวเดะนี่บ่ได้ทาครีมแล้วมันอั่นลอก มันมน
โอ้เมื่อคืนซันซันซันเราคนเขามาบักหลายเด้
เดี๋ยวมื้อนี้ไลฟ์ก็ค่ะ ใครทะเลาะวิวาทนะคะห้าแสนนะคะ วันนี้นะคะ
บัตรหกสิบบาทนึงเนาะ
บัตรหกสิบบาทแม่น
เมื่อคืนเนี่ย
มื้อเอ้ามื้อนี้ก็หกสิบ
มื้อนี้ก็หกสิบคือกัน
เมื่อนี้ก็สิหกสิบ
ก็ว่าหกสิบ
หกสิบบาทนะจ๊ะทุกคน
เป็นไอ้กระจิตกระใจเป็นใจเฮ็ดงานมาพูดน่ะมันแม่นอยากเล่นคุณตัวบุ
อ้าวมันหาโมงแล้วเด้ว่าหั่น
เพิ่นละทุ่มหนึงครับ
โอ้แล้วเฮ็ดโอพิเศษ
เก็บสิ่งเก็บของ
เพิ่นล้นแล้วเพิ่นล้นเพิ่น จะเป็นน้าทุ่มจะเป็นน้าทุ่ม
บ่ใจเพิ่นน่ะอยู่กับหมอลำจากแต่บ้าน บ้านก็ไอ้ผาป้าอีหล่าแล้ว
เออ เพิ่นเว้าซื่อๆอันใจเบิ่งมาแล้วมาฮอดปึ๊บก็ยืนเบิ่งอยู่จั่งซี้เอ้าพ่อคือบ่เต้นบ่หยังวะพอเราบอกพ่อเต้นแน่งๆๆๆส่ำนี้ล่ะแล้วก็
อันนี้เป็นการเว้าพื้นใช่ไหมเนี่ย
อันนี้บ่บ่บ่ขึ้นเว้าอีหลีแหล้วเว้าให้ได้ยินนำเลยค่ะทุกคนอีหลี
พูดพื้นพ่อใช่ไหมเนี่ย พูด พูดพื้นพ่อแล้วได้จามแล้ว
บ่ได้ว่าพื้นผู้ใดดอกค่ะ แต่ว่าอั่นชื่ออั่น YouTube ก็สิอั่นคนใต้สายอีสานนั่นล่ะค่ะพ่อบ่าวนั่นล่ะก็ผู้นั้นน่ะล่ะค่ะเว้าให้ผู้นั้นล่ะแม่นเดี๋ยวจกสลากจกสลาก
ของรางวัลใหญ่หลายหลายหลายอยู่เด้
วัดเท่าไหร่บุ
บัตรยี่สิบครับ
อืมไปลองเบิ่งบ่สักหนึ่งร้อยบาทเนาะ
พี่โฟนไม่เอาน้ำ
ก็ได้รางวัลใหญ่
ดีแฟบนะรางวัลใหญ่ใหญ่หลวง
รางวัลใหญ่กระจกได้อีหยังนะ อ่าน้ำยาซักผ้ากับอิหยัง
ต้อง
ไอ้ที่อยู่
ดวงน้องฟ้าก็ได้ยังสั่นล่ะ
เราได้มาม่า
มามานั่นล้างถ้วยสันไล
น้ำยาอะไร
ผงซักฟอกผงชูรสภาษาลาน้องฟ้าได้
ยอด เขาเจ้าคือพากันไปเจิมซัก
โอ้ไปไปเฮ็ดบุญเด้ไปเจิมไหม
ไปไอ้นี่เด้เขาไป ปิดท้องเด้
ปิดทอง
กินหยังให้เรียบร้อยมันมีเวลาก็ไป
อืม เฮ็ดบุญ
แค่บาทจ้ะ นี่น่ากินมาก
ไปต้องเขา
รู้ไหม อันบ่มีสิได้เข้าอเมซอนเลยค่ะเพราะว่า คนเต็มแหมคนกลับกรุงเทพ
คนหลาย
ต้านพากันไปอั่นไหว้ศาลปู่หลุบเนาะฟ้าเนาะ
อู้กว่าสิได้ไหว้ค่ะ
พานกเข้าแม่
ศาลแต่ศาลปู่ดูก็ได้ต่อคิว
คน ถ่าคิวเนาะ
อยากไหว้พระแรงได้ถ่ายคิวเอา
ไหว้พระ
อู้แต่ว่าวันนี้มันปีใหม่เลยนะเนี่ย
ใช่ปีใหม่
บ่แม่นบ่แม่นส่งท้ายเด้ปีใหม่เลย
เออวันแรกปีใหม่ปีใหม่ไทย
ทำบุญรับปีใหม่เลยมื้อนี้
เดี๋ยวไปหาไปหาปิดทองเฮา
ว้าว เพื่อนอาจจะได้ยินว่าหวานมาก
หวานแต่ หวานน้อยนะคะแต่แต่
เอาดูตอน
แซ่บอยู่ล่ะ
ใครอยู่ตัว
ก็ใส่ครีมมาแล้วหวาน วันนี้อาหารเยอะนะคะไม่ต้องคิดมาก เพราะสายบอกสบายใจเพราะว่าของกินเยอะ ไปทางไหนแต่มีแต่ของกิน เดี๋ยวมันไปจกฉลากมากมันพอได้กระมังได้ยังมาเปียง
จ้ะ
ถ้าไปปิดทองดีกว่า
เพิ่นก็มีให้เห็นอยู่เด้อน้ำยาล้างจาน <laughs>
นี่เด้ซุมเพิ่นเป็นชาเขียวให้หยังเอาไหมบ่ซั่นน้องฟ้า
เพิ่นก็มีให้เห็นอยู่เดะล่ะ บ่บ่อันนี้ให้หมด ขอบคุณครับ
แต่ละของอ้ายได้อ้ายก็มีเด้แบ่งเรา
เออไปกินนำกัน
กินน้ำกันไป น้ำในรถเขาก็มีลูก ขวด คนเร็วมากคนเร็วเห็นนั่นก๋วยเตี๋ยวอยู่ไสวะ จะไปกินก๋วยเตี๋ยว ปิดท้องตัว ตัวคนหลายปะ
คนหลายเราจั่งมา
อืมไปกินก็จังมาสันคนคนหลายปะเห็น
อ้ายอ้ายสิกินอิหยัง
อาหารเยอะนะคะ ทัวอาหาร ดูของเย็น ต้มเสร็จใช่ก๋วยเตี๋ยวใช่ปะ อันนั้นว่าพี่กี้ไปแม่
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเดินหาแนวกินอีกจักอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็จะเข้าเต็นท์แล้ว
อืม